สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็มีนะคะ แนวทางการแต่งของ Ford Ranger XLT เป็นกระบะแคปยกสูงเป็นตัว 4 Wheel ขับ 4 นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 807,000 บาทนะคะ ชุดแต่งในวันนี้บอกได้เลยลูกค้าเป็นคนดีไซน์นะคะ ออกแบบเองทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัวด้านบนเลยละกันเนาะ ด้านบนลูกค้าก็จะเลือกเป็นงานสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ก็คือเต็มฝากระโปรงใหญ่ๆแบบนี้เลย จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยดำเงาให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนตัวนี้ลูกค้าก็ใส่เป็นตัวแรดสีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดนะคะ ดูออฟโรดแล้วก็สปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ ทรงของ Raptor นะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ จะมาเป็นตัวฟอนต์ FORD เป็นตัวอักษร 3D นะคะ เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดง ใส่ในส่วนของไฟนะคะ LED 3 ดวงให้กับลูกค้าแบบนี้เลย ในส่วนของไฮไลท์ด้านหน้าเลยนะคะ จะมาเป็นชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hummer นะคะ จะเป็นรุ่นของ King Series มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ พร้อมยางกันกระแทกนะคะ แล้วก็ตัวป้ายตัวนี้สามารถปรับองศาได้นะคะ และที่เพิ่มเติมนะคะ มายจะใส่ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกมีคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ ในส่วนตัวไฟนะคะ มายจะใส่ให้กับลูกค้าเต็มแบบ full option เลย จะเป็นไฟหน้า Mustang นะคะ มาพร้อมกับตัวครีบฉลาม 3 ครีบ ตัว Daylight แล้วก็ใส่เป็นตัววงแหวนสี่เหลี่ยม พร้อม Daily Eye นะคะ สีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้เป็นสีแดงหรือว่าน้ำเงิน ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ ครอบโลโก้ เบ้ารองมือครอบมือจับไม้จะใส่เป็นตัวสีดำเงาให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้าก็ยังคงเลือกนะคะ เป็นนะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเป็นสีดำเงานะคะ เป็นตัวปักหมุดแบบนี้เลย มาพร้อมกับยาง BF นะคะ ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/75 R16 นะคะ ลายแม็กก็จะมาเป็นงานของเลนโซนะคะ แผนกล้องมาลูกค้าจะเห็นในส่วนของลายสติกเกอร์ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเองนะคะ เพราะมายจะส่งให้กับลูกค้าเลือกมีมากกว่า 50 แบบ หรือลูกค้านะคะ อยากดีไซน์ออกแบบเองนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเราก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวมายพามาดูภายในสักหน่อยละกัน ในส่วนของภายในนะคะ มายเปลี่ยนนะคะ จากเบาะผ้ามาเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ แล้วก็ปักคำว่า All New Ranger ให้กับลูกค้าด้วยทำความสะอาดง่าย แล้วก็สปอร์ตสปอร์ตมากๆเลย ในส่วนของตัวจอก็จะมาเป็นตัวจอ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iOS แล้วก็ Android Auto และไมค์ก็จะใส่ในส่วนของตัวกล้องถอยเข้าไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไมค์จะพาลูกค้าดูนะคะ แสดงผลบนหน้าจออีกทีหนึ่ง ในส่วนราวหลังคานะคะ ลูกค้าก็ใช้เป็นตัวสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย กันสาดไม้ก็ติดให้ทั้ง4ด้าน ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เป็นตัวมีไฟเบรกไฟถอยนะคะ ในส่วนของที่ไมค์บอกนะคะว่าที่เขาจะแสดงผลบนหน้าจอนะคะ เขาจะซ่อนกล้องถอยนะคะ ไว้ตรงใต้โลโก้ Ford แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฮไลท์พิเศษอีกหนึ่งชิ้นเลยนะคะ จะมาเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กเป็นงานของ Hamer จะเป็นรุ่นของ Nova Series นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงพร้อมไฟเบรกไฟถอยนะคะ ทรงสปอร์ตสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย XLT นะคะเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังให้กับลูกค้าทั้ง 4 จุด ถึงเราจะเปลี่ยนในเรื่องชุดแต่งไปนะคะ แต่ว่าออปชันฟังก์ชันนะคะ ในตัวเซ็นเซอร์ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเพิ่มในส่วนต่างเองทั้งหมดเลยนะคะ เพราะคันนี้คือทั้งกันชนด้านหน้า กันชนด้านหลังเป็นงานของ Hamer ทั้งหมดเลยนะคะ คือออปชันแบบจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้า Mustang แบบ Full Option เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถออกแบบได้นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ 0892424073 นะคะ มายยินดีให้คำปรึกษานะคะ โทรเข้ามาปรึกษากับมายได้ก่อนเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ตัวกระบะแคปนะคะ 4 wheel คันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามช่อง YouTube นะคะ My Ford Auto ไว้นะคะ เพราะภายในช่องนะคะจะมีคลิปรีวิวนะคะ ให้กับลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ